นิทานอีสปะเรื่อง ลาใจดำ ผู้แต่ง อีสปะ พ่อค้าคนหนึ่งนำสัมภาระบรรทุกเกวียนแล้วให้วัวกับลาช่วยกันลากไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งแม้จะเทียมแอกคู่กันแต่ลานั้นไม่ค่อยยอมช่วยวัวจึงใช้แรงอยู่ฝ่ายเดียวจนเหนื่อยหอบแล้วออกแรงลากนักก็เอ่ยปากขอให้ลาช่วยออกแรงลากเกวียนบ้าง แต่ลาก็แกล้งปดว่าตนก็ช่วยออกแรงเต็มที่อยู่แล้ววัวออกแรงลากเกวียนอันหนักอึ้งตามลำพังจนขาหักและหมดแรงขาดใจตายไปในที่สุด พ่อค้าจึงแล่เอาเนื้อวัวบรรทุกเกวียนให้ลาลากไปในขณะที่เกวียนนั้นมีน้ำหนักมากกว่าเดิมอีกหลายเท่า ในวันที่ลาหมดแรงใกล้จะสิ้นใจตายนกฝูงหนึ่งที่บินตามมาจิกกินเนื้อวัวก็เอ่ยกับลาว่าสมน้ำหน้าถ้าเจ้าช่วยวัวออกแรงลากเกวียนแต่แรกก็ไม่ต้องมาตายกลางป่ากันเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ไม่คิดช่วยเหลือเกื้อกูลแต่คิดจะเอาเปรียบผู้อื่นร่ำไปย่อมได้ภัยแก่ตนในที่สุด พุทธภาษิต ผาตึกกยิราอวิเหย้ำ ปรำ